กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวอาร์คทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีภารกิจหลัก ก็คือผมจะไปบุก ถ้ำหิมะครับผมที่เลเวลสิบสามนะครับ ผมไม่ได้ไปจะไปเอา artifact นะครับ ผมจะไปเอาชิปหมาป่าครับผม เพราะว่าถ้ามีหมาป่าน่ะ เราจะเดินได้ทั่ว map เลยครับ คือสำหรับผมนะสำหรับผมนอกจากกีก้ากับไททันแล้วอ่ะผมว่าถ้าเรามีหมาป่าหิมะน่ะเราไม่ต้องกลัวใครสักตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นมันคือทางลัด สู่ราชาแห่งอาร์คครับผม เราต้องไปถึงมันจะเสี่ยงแค่ไหนก็ต้องทำ ทันแทนแทนเอาละครับไป จะเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ สิ่ง
ที่เราต้องเตรียมไปนะครับ คือจุดหมายแรกผมจะไปที่เสาแดง เพื่อที่จะไปวางกล่องเตรียมจับเขาในเวลาชุบนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับใบนี้เนาะแล้วก็ไอที่กั้นคือ wooden door frame เนาะเอออันนี้ก็ craft ได้ที่เลเวลสิบ สิบ สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับได้ที่เลเวลสิบเอ็ด กล่องนี้ครับตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะครับแล้วก็มียาสลบผมทำไว้นิดหน่อย เพราะเวลาเขาหลับแล้วอ่ะเขาหลับยากก็จริงแต่ถ้าเขาหลับแล้วเขาจะหลับนานนะครับ แล้วก็อาหารนะครับเตรียมไปให้พร้อมและให้ออกไปแต่เช้านะครับ และสำคัญสุดนะครับที่ผมรอถึงเลเวลสิบสามผมต้องทำสิ่งนี้นะครับ spike นะครับ wooden spike นะครับ wooden spike wall เนาะก็คือเอาไว้ ให้เขาวิ่งเข้ามาชนแล้วก็ตายไป แล้วเราก็แปลชิปเข้ามานะครับ
ที่นั้นนะครับก็ต้องเตรียมให้พร้อมเนาะคบเพลิงก็สำคัญ หนังสติ๊กลูกไปหาเอาข้างหน้าครับเพราะเราต้องวิ่งไปให้ตัวเบาที่สุดเนาะครับ อ่าสำคัญกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือถ้าเราไปแบบหิมะเนาะเราต้องหนาวแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมี ember ครับ กดดูโฆษณาที่หน้านี้ไว้นะครับ มีไว้ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบหก ember ไม่รู้จะพอหรือเปล่า แต่ที่เรารู้อ่ะมันพอสำหรับซื้อ buff ซื้อ buff ตัวนี้นะครับ buff ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัว Thick Skin นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ถ้านับจากซ้ายมือมา มันจะป้องกันความหนาว ป้องกันพิษ ป้องกันความร้อนได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น buff ที่ ต้องซื้อครับ ต้องมีเพราะว่ามันคุ้มค่ามากแล้วมันก็ใช้ได้นานด้วยนะครับ มันราคาสิบห้า ember นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ซื้อเนาะ ผมจะไปซื้อตอนอยู่ใกล้ใกล้ๆ map หิมะนะครับ นะครับ map หิมะ map หิมะ บ้าไปแล้ว map หิมะนะครับ จะอยู่ด้านบนบนเนาะ ด้านบนบนของแผนที่อันนี้เลยนะครับ เราต้องใช้วิธีวิ่งไป คือภารกิจแรกนะครับ ต้องวิ่งไปที่เสาแดงก่อนให้ได้เนาะ เอาละไปกันเลย ไว้สังเกตไอคอนด้านบนด้วยนะครับ ด้านขวาขวามือด้านบนอย่างเนี้ย ตรงลูกศรเนี่ยเนาะ ว่ามันมีสัตว์ดุร้ายอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีอ่ะ มันจะมีไอคอนเตือนนะครับ เนี่ยเนี่ยมันมาแล้วมันอยู่แถวไหนไม่รู้เนี่ย เห็นปะไอคอนด้านขวาบนผมเนี่ย เนี่ยเสียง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 มันเดินอ่ะตบตบตบเห็นไหม ไปละแสดงว่าเราพ้นแล้วล่ะ โอ้ยเหนื่อย ไม่มีแล้วล่ะโอ้ยเสียงบอนโต้เฮ้ย ตัวอะไรกัน มีสัตว์ดุร้ายอยู่แถวนี้ครับ ผมวิ่งอย่างเดียวผมไม่มองนะ ผมไม่หันกลับไปดูแล้วมันคืออะไรช่างมัน เนี่ยผมจะวิ่งเลาะริมน้ำแบบนี้เลย แต่ให้ระวังไอ้เข้ด้วยนะครับ คือถ้าเลาะริมน้ำอย่างเงี้ยโอกาสที่สัตว์ดุร้ายอ่ะมันก็มีน้อยลง แล้วก็ที่น่ากลัวก็จะมีแค่จระเข้กับปลาปิรันย่าถ้าเราลงน้ำไปลึกๆเนาะ ไปกันครับ ไปกันไปกัน พอวิ่งไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ให้ออกเกมไป save ก่อนเนาะ แต่ถ้าเล่นออนไลน์นี่ทำไม่ได้นะครับ อุ้ยตกใจเห็นหาง บ้าเอ้ย ไอ้ไทเก้ เดี๋ยวไปสักหน่อยค่อย save ไปครับวิ่งวิ่งกันไปครับ นี่ครับเสาแดงจะอยู่ด้านล่างซ้ายของแผนที่นะครับ เนี่ยมองไปในเห็นว่ามันใกล้นะครับ อุ้ยจระเข้ป่าวะ เฮ้ยมันหนีอะไรอะ ผมดูแผนที่แป๊บ เฮ้ยต้องไปตรงนู้นนี่ว่า ต้องข้ามไปฝั่งนู้นครับ แล้วพยายามออกแต่เช้านะครับ เพราะว่าถ้ามืดอ่ะ เราจะวิ่งต่อไม่ได้เนาะ ริมน้ำเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือ ถ้าเราลงน้ำปลาปิรันย่า ริมน้ำจระเข้ แล้วก็ถ้าน้ำตื้นนะครับ สิ่งที่จะมีก็คือสไปโน อันนั้นนะครับ คือพยายามออกห่างๆเลยนะครับ อย่าให้เขาเห็น เพราะสไปโนอ่ะ เวลามันตามอ่ะ มันตามไม่เลิกนะ อย่างอย่างอย่างตัวอื่นอ่ะ มันยังแบบว่า เฮ้ย พอถ้าเราเราไม่ได้ไปตีมันอ่ะ มันก็จะไม่ตามเนาะ มันก็จะไล่ตามแค่แป๊บเดียว แล้วมันก็จะเลิก แต่สไปโนอ่ะ มันไม่เลิกนะ มันแล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับ มันตบทีเดียวครึ่งหลอดอะครับ เนี่ย ถ้าจะข้ามแม่น้ำใหญ่แม่น้ำกว้างๆนะครับ ผมแนะนำให้ออกไป save ก่อนเนาะ ไปกันต่อครับ ครึ่งทางแล้วครับผม ผมคิดว่าถ้าไปถึงเสาแดงอ่ะ มันน่าจะมืดพอดี ต้องค้างที่เสาแดงก่อนคืนหนึ่ง มอชช็อป มอชช็อป ไปกันครับ พักเหนื่อยแป๊บ ถ้าจะหยุด ก่อนหยุดให้มองหาหินสูงๆไว้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปอยู่บนหินสูงๆดีกว่าเนาะ อย่างน้อยสิ่งที่หลบได้เลยก็คือไอ้ดีโร่นะครับ ดีโร่มันจะไม่ค่อยปีนที่สูงได้เท่าไหร่ แต่ตัวอื่นนี่ก็หลบมันยากอยู่ เดี๋ยวนะ ต้องไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ใช่จริงด้วย ไปฟากนู้นของเกาะครับ เนี่ยเจอเจอดีโร่แบบเนี้ย คือถ้าเราวิ่งเลยมันไปเลย โดยที่เราไม่ตีมันอ่ะ มันก็จะไม่ตามนะครับ มันจะตามแค่แป๊บเดียวเนาะ มันไม่ใช่สัตว์ที่วิ่งเร็ว แต่ถ้าเป็น raptor นี่คือเราวิ่งหนีมันไม่ทันนะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้วเพื่อนๆ ไปแล้วครับ ภารกิจไปช่วยบักกี้นะครับ ข้ามว่ายข้ามไปเลยดีไหมเนี่ย ไกลไหมเนี่ยเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อย น้ำไม่ลึกครับ ไปเจ้ยเรียบร้อยจังหวะนี้ไม่รอด เร็วๆวิ่ง เฮ้ยมันดักอะ วิ่งครับวิ่งห่างจุดๆกันครับ บ้าบออะไรเนี่ย นี่แหละครับไอ้สิ่งสิ่งที่น่ากลัวเนาะวิ่งหนีไปเลยจนไฟคอนเนี่ยตรงมันจะหายหายไปนะครับ อะไรเนี่ย บอกว่ามีตัวอื่นอีกนะมันไม่หายไปอะ ไป พยายามอย่าอยู่นิ่งนะครับ หิวครับเอ้ยผมลืมเอาเนื้อมาไว้ข้าง ลืมเอาเนื้อมาไว้ตรงฮอตบาร์ แต่ที่ผมบอกว่าให้วิ่งเลาะริมน้ำนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องหิวน้ำเนาะ ก็คือมันมีน้ำกินอยู่ตลอดนะเนาะ หมดละไปละ ถึงตรงนี้ ต้องข้ามแล้วล่ะ ข้ามฟากครับ คิดว่าไม่น่ามาอยู่ถึงตรงนี้นะ มาไหม ไปไปไม่ไม่ไม่อยากหยุดไม่อยากหยุดไปไปไป ถือว่าโชคดีนะครับไม่เจอปลาปิรันย่า ไปต่อครับ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่แป๊บ ต้องวิ่งข้ามเขาลูกนี้ไปก็ได้นี่หว่า ลองดูดิครับ เพื่อทางลัด เราไม่ต้องจะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมเนาะ ผมกลัวแต่ raptor นี่แหละ บอนโต้ ไปครับ ใกล้มืดแล้วนะครับเนี่ยอย่างที่บอกแหละครับถ้าจะออกมานะครับถ้าถ้าเกิดอยู่ในจุดที่ผมอยู่เนาะหรือจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำอะไรจะจะไปจับสัตว์นะครับผมแนะนำให้ออกออกตั้งแต่เช้าเช้าเนาะ ว่ายข้ามไปเลยก็ไกลไปอะ ต้องอ้อมครับจังหวะนี้ ข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย ข้ามไปเลยครับ เดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยว่าข้ามได้ปะ หูไกลอ่ะ มีปีรัญญาปะ ผมว่าวิ่งอ้อมไปดีกว่าปลอดภัยกว่าปะ ไว้ข้ามไปเลยคือเราป้องกันตัวอะไรไม่ได้เลยครับ ถ้าถ้าเกิดเราอยู่ในน้ำมันเนาะ ถ้าเราโดนทำร้ายอ่ะ วิบันโต้สีสวยมากเลยอ่ะ วิหายากนะสีสีสีเนี้ยไม่สนใจดีกว่า จะมัวชื่นชมธรรมชาติอยู่ ทำไมเกมแรกจัง คือต้องไปแล้วใช่ปะ ไปเลยครับ คือต้องข้ามอะครับ วิ่งไปแถวแถวป่าแดงอะอันตรายกว่าแถวนี้อีก เฮ้ยผมเจอตัวอะไรข้างหน้าวะ ผมเจอตัวอยู่ข้างหน้าไม่รู้อะ เฮ้ยตัวอะไรวะ นั่นไง ว่าแล้วไงอะไรวะ เฮ้ยอย่าตกน้ำดิ เย้ย อะไรอะพาราเซอร์โอ้ยวิ่งมันวิ่งวิ่งหลบด้วยแน่เลยเนี่ย ขึ้นไปไงเราเฮ้ยขึ้นได้ปะ ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ เฮ้ยจะร่วงอีกวะ ตัวอะไรมันกัดวะเมื่อกี้ นั่นไงขึ้นไม่ได้แล้วเพื่อน ไปไงทีนี้ ถอยดิ เออวิ่งไปให้มันกัดล่อล่อล่อเออเนี่ย ล่อมาให้หน่อย เฮ้ยไปได้เว้ยไปได้เว้ย ยังได้อยู่ได้อยู่ ไปครับเพื่อนจะมืดแล้วอะจะมองทางไม่เห็นแล้วอะ แต่เรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ เฮ้ยตรงนี้มันไม่ต้องวิ่งออกไปนี่ ถ้าวิ่งออกไปนี้ก็ต้องเลี้ยวกลับมาข้ามแม่น้ำนี้อยู่ดี ขอดูอีกทีนึง หันตรงนี้วิ่งไปนี้เลย เสี่ยงครับไปเลย ใช่จริงด้วย คือตรงนู้นน่ะ มันเป็นแหลมเนาะเนี่ยเนี่ยถ้าวิ่งไปเนี่ยเราก็ได้วิ่งย้อนกลับมาอยู่ดีเนาะมันเป็นแหลมไม่น่าต้องวิ่งอ้อมมาทางนี้ถูกแล้วไปครับ จะมืดแล้วอะเริ่มมองทางไม่เห็นแล้วอะผมอยากให้ถึงเสาแดงก่อนมืดน่ะ จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะครับ บางทีคลิปนี้อาจจะแบบดูน่าเบื่อไปหน่อยเนาะไม่ไม่ไม่ค่อยสนุกนะครับ เพราะผม ไม่ค่อยมีมุกอะไรเลย คือผมก็เพิ่งออกกะดึกมานะครับ คือผมทำงานเป็นมนุษย์โรงงานนะเนาะ ออกกะดึกมาก็เลยแบบง่วงๆแต่ก็อยากอัดนะครับ มืดแล้วครับผม เสาแดง ผมว่าไปก็จะดีนะคืนนี้เหมือนมัน เดือนหงายอยู่นะเนี่ย มันสว่างให้เห็นทางอยู่ เอาเหนื่อยแล้ว เสาแดงอยู่ข้างหน้าแล้ว ต้องข้ามแม่น้ำอีกสองครั้งครับ ยังไม่เจอสไปโนเลยเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวต้องเจอแน่เลย ผมมืดอะตรงเนี้ย ขอเอานี้ออกแป๊บ ใช้ต้องใช้แล้วครับ ต้องใช้ เพราะมันมืดครับ มันจะเห็นสไปโนไหมเนี่ย ถ้ามันอยู่เนี่ย ก็มืดเกิน ถ้าเห็นตัวอะไรอยู่จะรู้ไหมเนี่ย หรือจะรอเช้าวิ่งต่อ หิวน้ำอะไรอ่ะ ลงน้ำไปตั้งบ่อยแล้ว โอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย ผมลืมดู โฆษณาเลเวลคูณสองเลย ไม่เป็นไรเอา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 ให้รอดก่อน เดี๋ยวเผื่อก็ได้ออกไป resave อีก คือเหมือนอาหารผมจะไม่พอว่ะ เหลือหกอันเอง มืดก่อนนะครับ มาถึง นั่นมันยังไม่สว่างอ่ะ เออทำไงดีเนาะ ผมขอหาหินสูงอยู่ นั่งนั่งรอให้มันเช้าก่อนเนาะ เดี๋ยวผมยังไงผมจะตัดคลิปดีกว่าเนาะ เพราะผมวิ่งต่อไม่ได้อะวิ่งต่อไปผมว่ามีโอกาสตายสูง อันนี้แหละ นอนคืนนี้ที่นี่นอน นอนที่นี่ก่อนแล้วกันคืนนี้เรา เอาขึ้นไม่ได้อะไรเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเช้าเจอกัน เอาละครับเพื่อนๆ คือตอนนี้มันใกล้เช้าแล้ว ผมว่าผมพอจะมองเห็นทางนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย วันนี้ผมผมเมื่อคืนเนี้ยผมผมทำเตาไว้ ผมได้ยินเสียงโดโด้มันเดินอยู่แถวเนี้ย ผมต้องหาเนื้อเพิ่มงั้นผมไปไม่ถึงแมปหิมะแน่ ผมไปทำลายเตาก่อน เดี๋ยวข้างหน้าถ้าเจอเนื้อต้องต้องทำเนื้อนะครับ มันคือการเอาชีวิตรอดจริงๆอะครับ เฮ้ยทางไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมต้องไปทางไหนอะต้องข้ามแม่น้ำนี่ไปใช่ปะ ทำไมมันดูกว้างจังเลยวะ กว้างปะไปได้ปะโหกว้างอะครับ อ๋อหิวน้ำเย้หิวเนี่ยมันมันเหลือกี่ชิ้นแล้วเนี่ย เสี่ยงมากเลยนะครับโอ้ยฉลามตายแล้ว ไม่ต้องสืบอะครับอันนี้ต้องอ้อมไปละ มันก็อ้อมไปได้อยู่แล้วนี่ เออเรานี่แปลกคนเมื่อกี้มันมันมืดนี่ครับเนี่ยเราขึ้นไปแล้วขึ้นเนินไปเลี้ยวซ้ายขึ้นเนินไปเนาะ ระหว่างนี้เจอเนื้ออะไรไหมเนาะเนื้อเหลือกี่ชิ้นเนี่ยสี่ชิ้นนี่ป่ะ ไปครับไปครับเสาแดง โอ้ใหญ่โตมโหฬาร <coughs> โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว เฮ้ยพอหิวก็หิวรัวๆเลยอ่ะ โอ้ย ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนี่ว่ะ ไปไปไป ดูดีๆครับมีอะไรบ้างอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเราค่อยลงไป ไม่มีก็จัดไปเลย ไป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 เหมือนจะโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเจออะไรเลย เฮ้ยอะไรวะโอ้พาราเซอร์นึกว่าจะบอกว่าไม่เจออะไรแล้วจะเจอ เสาแดงอยู่ข้างหน้าแล้วเพื่อนๆ หิวบ่อยมากอะ โดโด้ขอเนื้อโดโด้ก่อน ระหว่างนี้ต้องเอา ตายโดโด้ขอโทษนะโดโด้ขอโทษนะโดโด้ ขอโทษนะโดโด้ ไม่ตายทีอะโดโด้ ไปครับ ไปต่อกันเลยครับ มันจะเหนื่อยอีกแล้ว วิ่งไปถึงไหมเนาะเหลือสองชิ้นตั้งใจจะไปย่างเนื้ออยู่ที่เสาแดงนะครับ ไม่รู้จะพอกินด้วยดูดิมันหมดเอารัวๆเลยอะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วฮูคี้สู้สู้ฮูคี้สู้สู้ฮูคี้สู้ตาย เฮ้ยไม่ได้ออกไป save เลยนะเนี่ยถ้าตายตอนนี้นี่วิ่งใหม่ยาวเลยนะครับเนี่ย ภารกิจแรกใกล้จะสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่เจอสไปโน ตอนผมมาวิ่งซ้อมอ่ะ คือเจอเจอบ่อยมาก ไม่ใช่เจอบ่อยมาก เจอทุกครั้งเลยดีกว่า แต่ครั้งนี้ไม่เจอนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกัน นี่อะไรวะ จระเข้เหรอ อะไรอยู่ในน้ำอะจระเข้ เราก็อย่าลงน้ำสิ ไปครับ จระเข้มาหรือเปล่า เฮ้ย สำเร็จปะเนี่ย มีสัตว์ดุร้ายอยู่แถวนี้ครับ คือตัวอะไรวะ ผมไม่อยากวิ่งใหม่นะเนี่ย ผมไม่ได้ save ปะเนี่ย เฮ้ยพ้นแล้ว แสดงว่าเป็นจระเข้แหละ ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ไงเพื่อนๆ เสาแดงภารกิจแรกสำเร็จแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ทางขึ้นอยู่นู่น เฮ้ย ตรงนี้เฮ้ย หิวอีกแล้วอ่ะ อุ้ยตายแล้วหิว เนื้อหมดแล้วด้วย เก็บเบอร์รี่ก่อนดิ ยังชีพก่อนครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ โอ้โห survival จริงๆเลยครับ เบอร์รี่ก่อนครับ กินเบอร์รี่แปรรัวครับ กินจนไฟเบอร์ครับ ทางเข้าอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ เข้าได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อย่าบอกว่ามี raptor รออยู่ตรงเสานะ เครื่องเลยนะเกมนะ เฮ้ยมันขึ้นตรงไหนตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวโดดลงตรงนี้เลยเนาะ ไปครับภารกิจแรก ชวบไป เสียเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไร ดีใจจนลืมเจ็บครับผม มาแล้วครับภารกิจแรก ถึงแล้วภารกิจแรกของเรา ขอครับเตาย่างเนื้อกันครับ พอเดี๋ยวหิวตายแน่ใช่ไหมครับตอนนี้ ครับเสร็จแล้วก็ย่างเนื้อรอเลยครับก่อนที่จะไปวางกล่องเนาะ เรียบร้อยครับย่างเนื้อแล้วไปหาที่วางกล่องกันครับ ขอที่ที่มัน จำได้ง่ายหน่อย ตัวอะไรวะเนี่ยปลาเซอร์ ก็วางตรงแคมป์ไฟนี่แหละ ข้างหลังแคมป์ไฟนี่นะครับ วางไปเลยครับ เก็บไปก่อนครับผมเอาไปด้วยเลยถ้าเกิดเราตาย เก็บไปก่อนครับผมเอาไปด้วยมันหนักเนาะ ทำให้ตัวเราเบาที่สุด ได้หนังมา จากนี้ก็รอให้เนื้อสุกแล้วก็ไปกันต่อครับ อุ้ยโอ้ยว่าอะไรเนี่ยบ้าบอว่ะ มันอยู่ทำไมตรงนี้วะ คนใจคอไม่ค่อยดีอยู่ เอามาสองชิ้นกันครับ เอากินก่อน เอาละครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเป็นหนึ่งในภารกิจที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะไปจับหมาป่านะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ อี พี หน้าสนุกกว่านี้แน่นอน วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ